สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะเนาะคอมเมนต์มาหลายๆได้เลยจ้ะยายไพศรีตอบทุก ข้อความเนาะจ้ะพี่น้องเนาะตอบทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะกะบ่เว้าหลายยายห่างจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแอด @สวนแตงว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าหรือฟินิกซ์เนาะจ้ะพี่น้อง1พฤศจิกาว่าซั่นจ้ะ3โตเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเนาะ695 795 274 573 074ว่าซั่น2ตัวเพิ่นก็73 74 75 95 65 43กับ96ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอด @สวนแตงเนาะจ้าผู้ใดติดตามแนวทางแอด @สวนแตงอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นล่างแอด ไกรทองว่าซั่นเพิ่นบ่มาหลายงวดแล้วเนาะจ้า เพิ่นเพิ่งจะเอามาลงงวดนี้เนาะจ้าเด่นล่างแอด ไกรทองเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบ่ลงเพิ่นมาลงงวดนี้งวดแรกเพิ่นบอกว่า789ว่าซั่นจ้าพี่น้องมาตัวใดตัวหนึ่งหรือมาฮอด2ตัวว่าซั่นจากแนวทางของเด่นล่างแอด ไกรทอง3ตัวมา2ตัวหรือว่ามา1ตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้หลักหน่วยบนว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นบ่ลงเนาะจ้าเพิ่นน้องเพิ่นลงตั้งแต่หลัก10กับหลักร้อยหลักหน่วยเพิ่นบ่ลงงวดนี้เพิ่นมาลงหลักหน่วยให้เนาะจ้าแต่เพิ่นลงมาช้าหน่อยนึงเนาะจ้าหลักหน่วยบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะ2 3 4ว่าซั่นเอาไปจวดจาดใส่กับหลัก10หลักร้อยเพิ่นก็ได้เนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางหลักหน่วยบนแอด ไกรทองจ้า ต่อไปเลยจ้าแอด @สุยว่าซั่นงวดที่แล้วให้27เนาะจ้าออก72ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะแอด @สุยเพิ่นบอกว่า23 25 27 35 37กับ57ว่าซั่นจ้าผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางหรือว่าเอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า วิ่งบนล่างของคุณชายว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้ววิ่งบนล่างคุณชายให้2กับ3กับ9เนาะจ้าพี่น้อง2ออกข้างเทิง72 3ออกข้างล่างออก38ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งงวดนี้ว่าวิ่งบนล่าง3ตัวมา1ตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า5 8 9มาตัวใดตัวหนึ่งบ่บนกับล่างว่าซั่นคุณชายเพิ่นว่าผู้ใดติดตามแนวทางของคุณชายอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางอันนี้ของแอดสายฟ้าว่าซั่นจ้า1พฤศจิกาว่าซั่นวิ่งบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะวิ่งบนล่างเพิ่นก็วิ่งบน0ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งล่าง9ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเลขวิ่งของแอดสายฟ้าอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้หลัก10อาจารย์กฤษณะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า หลัก10ล่างเนาะจ้างวดที่แล้วให้3เนาะจ้าออก38ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่น2รอง0ว่าซั่นจ้าจากแนวทางของอาจารย์กฤษณะเนาะจ้าพี่น้องเด่นล่างหลัก10ล่างพร้อมจ้าพี่น้องเด่น2จ้างวดนี้กะพิจารณาเป็นแนวทางได้จ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ต่อกฤษณะว่าซั่นว่างั้นอาจารย์กฤษณะอันนี้ต่อกฤษณะว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มา38 48 39 49ออก38ล่างเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่า1พฤศจิกาเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้อง1พฤศจิกาสั่นล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มา57 58 67และ68ยายไพศรีมัก68จ้าพี่น้องงวดนี้จวดจาดฟาดบึมเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอสุริยาวันนาว่าสั่นจ้า นี้เลขอัน มีใจก็ตามว่าสั่นงวดที่แล้วให้มา723 327ว่าสั่นออก327และ2ออกตัวโตด2ตัวเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้อง แอดสุริยาเพิ่นบอกว่างวดนี้ลงไว้ลืมไว้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มาเนาะจ้างวดนี้มี948 948ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า984 948 740 940ว่าซั่น2ตัวเพิ่นก็48 84 40กับ49จากแนวทางของแอดสุริยาแคปหน้าจอกันลืมจ้าพี่น้องแคปไปเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้2ตัวตรงๆว่าซั่นมาบนกะไลมาล่างกะไลเนาะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่มากะไลกะไลเว้าไทยสิออกไทยออกลาวแล้วจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า1พฤศจิกาว่าซั่นให้มา4 7 4 3 8 3 1 8 7ชอบก็จัดจวดจัดฟาดบึมจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งตัวเดียวโดดๆว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่างวดที่แล้วให้3ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าออกหลักร้อยเนาะจ้ะเนาะ371ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้วิ่ง1ว่าซั่นจ้าตามสูตรออกมาเป็นแบบนี้ว่าซั่นได้1ข้างเทิงจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียว 4 สูตรเน้นๆว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 4 สูตรเน้นๆก็คืองวดที่แล้ว 2727 ว่าซั่นพี่น้อง ออก 72 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นได้ 8424 เพิ่นก็เลยจับ 3 ตัวให้เนาะจ้ะเนาะ 842 ว่าซั่นจ้า เพิ่นกะสองตัวเพิ่นกะ 42 48 และ 82 กันเบิ้ล 88 44 22 จากแนวทางสูตรวิ่งบน 4 สูตรจับโฮมกันจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทาง คันมักกะจวดจาด ยายไพรสีพ้องวดนี้งวดแรกก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์ต่อกฤษณะ 10 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้มา 10 ล่าง ก็คือ 5 กับ 3 งวดนี้พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า อาจารย์ต่อกฤษณะ 10 ล่างเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็จับคู่มาให้แล้ว อาทิยายไพรสีเอาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งล่างว่าซั่นของแอดแอมว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่างวดนี้ให้ 3 กับ 4 มาตัวใดตัวหนึ่งล่าง จวดจาดฟาดเบิ่ม 3 มาแฮงพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า ดับหลักร้อย อินทรเทวนครว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วดับ 1 กับ 6 ว่าซั่น เอาอยู่ออก 372 งวดนี้ดับ 5 กับ 2 จ้าพี่น้อง ข้างเทิงหลักร้อยอย่างเดียวจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากเลขดับอินทรเทวนครเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นบนแอดญาทิพย์ว่าซั่น งวดที่แล้วเด่นบนแอดญาทิพย์ให้ 3 4 7 9 พี่น้อง มา 3 กับ 7 เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งงวดนี้ว่าเด่นบนบ่แม่นดับเด้อจ้า เด่นบนของแอดญาทิพย์เนาะจ้าพี่น้อง เด่นบนแอดญาทิพย์ให้มางวดนี้ก็มี 0 2 5 8 ว่าซั่นจ้า มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางเด่นบนแอดญาทิพย์เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเด่น 7 3 กับ 2 ออก 372 งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 9 2 1 พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าของแอดเค 13 ว่าซั่นจ้า วิ่งล่าง 1 กับ 6 พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วของทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้าเนาะ กะ 2 บน เข้า 2 บน 3 ล่างเนาะจ้า มาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ 10 หน่วยบนว่าซั่น 3 4 5 6 10 หน่วยล่างก็ 3 4 5 6 คือกันจ้าพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มของทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า วิ่งสายทหารงวดที่แล้วให้วิ่ง 7 ออกข้างเทิงเนาะจ้า 372 ว่าซั่นจ้า งวดนี้สายทหารมาแล้วจ้า 1 พฤศจิกายน 64 วิ่ง 6 บน วิ่ง 6 มาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าเนาะ 6 มา 6 ล้านว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์ จงโชคดีเป็นของท่านว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเนาะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ คันเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า